แกงเป็ดเสร็จเรียบร้อยเย็บเข้ามาแล้วนะฮะ
เย็บจากนี่
แล้วก็วัดจาก
มาถึงตรงนี้
จุดที่สุดเนี่ยมาถึง
สองนิ้ว
สองนิ้วนะฮะขีดเส้น
ตรง
ตลอดแนว แล้วลอกจากเส้นนี้มาใส่ชิ้นบนชิ้นล่าง เสร็จแล้วก็มาพับให้เส้นที่เราขีดลอยขึ้นมาเส้นส่วนเส้นส่วนแปดตลอดแนวนะ
ได้
แล้วก็ไหนช็อกเธอไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่ค่ะโค
จากความยาวด้านนี้นะฮะ สูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณแค่นี้ แล้วเธอก็ใช้กรรไกรเนี่ยนะ ตัด
ตัดเข้ามุม
ตัด
ฝั่งที่พับนี่คือจะเป็นฝั่งขวามือของ
ครับถูกแล้ว
ของแผ่นหลัง
ว่าอันซ้ายมือตอนนี้
ส่วนผ้าซับ
ผ้าซับนี้ก็
เราก็เย็บ ตอนแรกคือเราเนาก่อนเนา
เราเย็บเสร็จแล้วนะฮะแล้ว
ส่วนที่เราเนาเนี่ยอาจารย์
คือเราต้องมาพับรีดส่วนที่เราเนาให้ให้เป็นส่วนทวิตนะทวิตด้านนี้
อ๋อ ตามรอยถึงมุมนี้
ตามรอย อะ
รีดไปก่อน
เสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่เดียวกันแล้วตอนนี้นะแต่ยังไม่พับประมาณนี้นะอันนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งรอยเย็บทั้งซับในกับตัวเสื้อเท่ากัน
ตำแหน่งเดียวกัน
จานหนูส่งแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อ่า
จำได้นะ
ได้ค่ะหนูจำมันจำแม่นแล้วค่ะ
เราวัดจากตรงกลางนี่ออกมานะ มาถึงเส้นแดงเส้นที่เรารีด นิ้วสามสี่
นิ้วสามสี่
เราก็มาวัดจากนี้นิ้วสามสี่
วัดเท่ากันนิ้วสามสี่ แล้วเราก็ค่อยตีตรงผ้าซับ ยาวไปเลยฮะ
ตียาวเลยนะตัวนี้ก็จะมาตัดเอียงมุมเหมือนกัน
เหมือนกับ
เหมือนเหมือนกับตัวนี้
นะฮะมา
ตรงนี้ก็อยู่ในจังหวะตำแหน่งเดียวกัน จับชิ้นนี้ชิ้นเดียวขึ้นมา
จับชิ้นนี้ มาทาบ
มาชนเส้นพอดี เย็บตามสีน้ำเงินกับสีแดงให้ตรงกัน
เย็บเย็บเย็บส่วนนี้ก่อน
ครับ
แค่นี้ได้ได้เท่านี้ก่อนนะครูเนาะเดี๋ยวค่อยมาต่อ เดี๋ยวหนูเย็บก่อนถ้าเกิดหนูเข้าฝั่งขวาก่อนถูกไหมครู
ตรงนี้เราก็จะมารีดตรงนี้นะ
ตายป่ะ
รีดตรงนี้ให้สีขาวแลบเข้าไปข้างในอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ตลอดแนวนะครับ แล้วก็ไอ้รอยพับนี้ก็หยุดเส้นนี้
ตัวรอยพับตัวตัวชิ้นนอกจะต้องเสม
ตัวเสื้อหยุด
เสมอกับตัวนี้
นะครับรีดต่อไปนะ อันนี้มันก็จะออกไปแนวนี้แล้วตอนนี้นะ นี่ตลอดแนวแล้ว
จ้าหนูมานะ
ครับครับครับสวัสดีครับนะ รีดไปรูปทรงนี้นะ
ค่ะ
นะ แต่ตรงนี้มันยังไม่เรียบ เราต้องไปรีดให้เรียบนะ
อ่าฮะ
อันนี้เราก็จะมาพับตรงนี้ไว้ พับตรงเส้นที่
ที่เนา
ที่เราที่เราเนาพับไว้นะคะ
เนาะ
แค่นี้ก็
เอาเข้านี้ก่อนได้
เอาไหมครับ แม่ทัดวัดจากส่วนที่เราเย็บนี่นะฮะส่วนที่เราเย็บ มาถึงตกเส้นพอดี
สองนิ้วนี่อาจารย์
นะ
สองนิ้ว
สองนิ้วนะ เราก็จะมาวัดจากนี้ไปสองนิ้วเช่นเดียวกัน
มันออกไปสองนิ้ว แล้วก็
ขีดเป็นเส้นคู่ขนานกับเส้นเหลืองๆเนี่ย
ก็เส้นเหลือง
นะ จากนั้นก็มาขีด ตามนี้พอเป็นรูปแบบนี้เสร็จแล้วนะ เราก็ให้ต่ำลงมาอีกครึ่งนิ้วจากนี้ก็ขีดเป็นสามเหลี่ยมแล้วตอนนี้
อืม
ฉันบอกว่ารีดใช้ไม่ได้ต้องรีดให้เนียน
ขีดสามเหลี่ยม หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเว้น ตัดเผื่อเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วกว่านิดหนึ่ง
จากเส้นเดิมนี้เข้ามาอีกครึ่งนิ้ว
น่าจะ ครับแบบนี้อะแล้วก็ออกไปนี่เลยเอาลองตัดดูเราก็มาจุดนี้ไว้เอาไม้ทัดมาหมาสิ
นี่ไงที่หลังสาวซื้อจากญี่ปุ่นมาให้แต่มันซื้ออันเล็กไป มันงับผ้าได้หน่อยเดียว
ตรงนี้ ตอนนี้ครูบอกให้เธอตัดจากมุมนี้นะมาถึงเส้นนี้ตัดเดี๋ยวนี้เลย ตัดเป็นค่ะ
ตัดเส้น
อันจะติดเดียว มันไม่รู้ว่าเราใช้งานแบบไหนแน่คือมันทำเสื้อผ้า
ว่ะ นะ ตอนนี้เราก็ปักเข็มไหนล่ะเอาเข็มเข็มจักรนี่นะ
ตัด
ปักลงตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงไอ้ตรงนี้พอดีนะ ตรงสามเหลี่ยมนี้
อ่า
แล้วเธอก็หมุนเอาเส้นนี้นะ
เส้นนี้มาชนตรงนี้ อ่า เข้าใจ
อยู่ที่จับถึงจะมองเห็น
เข้าใจอาจารย์ปักเข็มนี่แล้วหมุนผ้าซับ
มาถึง มาถึง
ให้รอยนี้ตรงกันตัวนี้
คราวนี้เธอเลยออกมาถึงขนาดนี้เมื่อกี้เนี่ยมาเลยแยก
เอาแค่หนึ่งแปดใช่ไหมจะเอาแค่เส้นนี้เส้นเส้นที่เราขีด
เอาแค่ชนเส้นบนเส้น
เอาชิดเส้นนี้เลย
ชิดเส้นเลย
มันถึงจะได้ชิด
มัน
ของหนูเอาตะ
ชี้เส้นนี้
ใช่ ของหนูเอาเข้าขีดนี่มันก็เลยออกมากว้าง
อ่าอ่า
ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็
ขีบหน่อยนึง
ขีดนิดนึงแล้วเราก็บิดบิดแล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมาถึงแค่นี้
เย็บตรง
แค่ที่เธอผ่าน
กันอาจารย์ติ๊กไว้กันเอาแค่นี้
จ้ะ
พอแล้วย้ำ
ก็จะย้ำครับสามเหลี่ยม
จบ
เอ้ย สามเหลี่ยมไหนในช็อกเธอไปไหนแล้ว
พับชายเหรอกู
เฮ้ยทำไมมันเอาสีเหลืองสีแดงมาวะ
นี่
สีเหลืองไม่มี
สีเหลืองอยู่ในเก๊กูนี่แหละ
มามา มามามาขี่ตามหลอกได้มานะครับ ตามหลอกได้มา
สองข้างขีดสองข้าง
สองข้าง เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งมุม เราแบ่งมุมนี้
สูงจากชายเท่าไหร่อาจารย์
ไหน
สูงจากชายเสื้อเท่าไหร่
ก็หมายถึงอะไร
ที่จะแบ่งมุมเนี่ย
อ๋อเอาความยาวของเสื้อเป็นหลัก
แค่นั้น
นะเราก็แบ่งมุมฉากตรงนี้นะตรงนี้นะ
สองนิ้วครึ่ง หรืออ้อ
มันแบ่งมุมนี้แล้ว
อ๋อจากที่ที่รอยเย็บถูกไหม
เอ่อ
จากจุดที่หนูเย็บถูกไหม
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้อาจจะเลาะขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็ได้ เพื่อสู่ในการเย็บเรา เราก็เอาเส้นนี้นะฮะเส้นนี้ เย็บติดกัน พอเย็บติดกันก็รีดแยกก็ทั้งหมดผูกกับ
แค่นี้ได้
ครับนะ
อันนี้ถ้ากันหนูต้องไปรีดใหม่
ไปรีดใหม่ครับนะพออย่างนี้มันเข้าที่มาตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ มันจะปิดอย่างนี้นะฮะ เป็นรูปแบบนี้แล้วครับ พอเป็นรูปแบบนี้ เราก็จะพลิกมาด้านนี้แล้วฮะ พลิกมาด้านนี้ อันนี้ก็ต้องรีดแยกออกจากกันนะ
รีดแบตตะเข็บ
รีดแบบตะเข็บพร้อมกับถอนดอกได้ออกไปเลยนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นจักรนี่นะฮะเนา
แนวติด
เราทะลุไปด้านโน้นเลยแต่ต้องรีดแยกออกจากกันก่อนนะ
ได้ค่ะครู
เราเนาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเท่านั้นเองได้แค่นี้
อันนี้ อันนี้คือพักตรงนี้ก่อน
เราพับตรงนี้ก่อน
ตรงนี้อย่าเพิ่งไปทำมัน เดี๋ยวค่อยทำโดยรอบแบบครู
ค่ะค่ะครับตรงนี้เสร็จแล้วฮะแล้วเราก็จะ
ตรงส่วนปลายฝั่งนี้
เว้น ขึ้นมาข้างบนนี่ครึ่งนิ้วขีดไว้ เป็นความยาวของซับใน
อือฮึ
นะพอซับในเสร็จขีดเสร็จแล้วพลิกมาด้านนี้พลิกมาด้านนี้แล้วฮะเราก็จะมาเย็บต่อจากสีแดงมาจนถึงเส้นที่สุดความยาวของซับในเนี่ย
อืม
เฉพาะด้านนี้เท่านั้นเอง
พักไว้ก่อน
พับจบเลยพอแล้ว
ได้ไหมขอบคุณค่ะ